สวัสดีครับ กระผมชื่อวาฬ วันนี้ผมจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับตัวกระผม The Evolution of the Whale
วาฬ มันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่ในทะเล หายใจด้วยปอด
อืม น่าตื่นเต้นจังเลยอะ ว่าแต่รูปร่างเป็นแบบไหนหรอ
วาฬมีรูปร่างเหมือนปลา และการหายใจอยู่ใต้น้ำได้นานกว่า ยี่สิบ นาที จึงเข้าใจผิดว่าเป็นปลา วาฬจัดอยู่ในอันดับซีทาเซียเช่นเดียวกับโลมา เชื่อกันว่าบรรพบุรุษของพวกมันคือพาคิเซทัส
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ หู ดูสิดูสิ มันเปลี่ยนรูปร่างตัวเองด้วยล่ะ
วาฬ เป็นสัตว์กินเนื้อมีสี่ขา ขนาดไล่เลี่ยกับสุนัขในปัจจุบัน
และอาศัยอยู่บนบกเมื่อประมาณ ห้าสิบ ล้านปีก่อน ก่อนจะค่อยๆวิวัฒนาการไปใช้ชีวิตแบบสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
แล้วกลายเป็นสัตว์น้ำ โดยขาหลังหดเล็กลงจนหายไป ส่วนขาหน้าได้เปลี่ยนรูปร่างเป็นครีบ เช่นเดียวกับหางที่เปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นครีบหาง ขนาดลำตัวก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดก็กลายมาเป็นวาฬอย่างที่เห็นในปัจจุบัน
วาฬอาศัยอยู่ในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ มหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้ มหาสมุทรอินเดีย และมหาสมุทรแอนตาร์กติกา ซึ่งก็คือซีกโลกใต้เป็นส่วนใหญ่ วาฬจะอยู่เป็นฝูง กินแพลงก์ตอนและปลาขนาดเล็กเป็นอาหาร หู ทำไมมันตัวใหญ่จัง ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าวิวัฒนาการมันจะเป็นแบบนี้ สุโค่ย รู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าเป็นยังไง ต่อไปก็มาทำความรู้จักกับวาฬกันต่อเลย
วาฬอาศัยรวมกันเป็นฝูง ออกลูกครั้งละหนึ่งตัว ลูกของวาฬจะกินนมจากเต้านมของแม่เหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไป เต้านมของวาฬมีหนึ่งคู่อยู่ในร่องท้องของวาฬตัวเมีย ขณะที่กินนม ลูกวาฬจะว่ายน้ำเคียงข้างไปพร้อมกับแม่ เฉพาะแค่ลิ้นของวาฬสีน้ำเงินก็มีน้ำหนักเกือบเท่ากับช้างหนึ่งตัว และหัวใจของวาฬสีน้ำเงินก็มีขนาดเท่ากับรถยนต์หนึ่งคันเลยทีเดียว
วาฬเป็นสัตว์ที่หายใจด้วยปอด ด้วยการเก็บออกซิเจนปริมาณมากไว้ในปอด เมื่อใช้ออกซิเจนหมด วาฬจะขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำเพื่อปล่อยลมหายใจออก ซึ่งขณะที่ปล่อยลมหายใจออกนั้น จะมีไอน้ำและฝอยน้ำพ่นออกมาจากอวัยวะพิเศษที่อยู่ตรงส่วนหัวเป็นรูกลมๆเหมือนน้ำพุ เพราะวาฬมีกล้ามเนื้อพิเศษปิดรูจมูกไว้แน่น เพื่อกันไม่ให้น้ำเข้าไปในจมูก ซึ่งเป็นอวัยวะที่ติดต่อกับปอดโดยตรง ในวาฬขนาดใหญ่อย่างวาฬสีน้ำเงินสามารถพ่นน้ำได้สูงถึง เก้า เมตร สำหรับวันนี้กระผมขอลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ว้ายวาฬตัวใหญ่มากเลยว้าย